ライバルのみんなと一緒に私
สวัสดีครับท่านผู้ชม
必ず強くなります。
วันนี้เราอยู่กับเกม Uma Musume กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดกาชากับเกมนี้กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งตู้ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยเป็นตู้ของตัวละคร
トレーナーさん、
เซอุยสกายนะครับผม
お知らせが届
ซึ่งตู้นี้เลยนะครับผม แล้วก็การ์ด support สองใบที่มีอยู่แล้วนะฮะก็คือซาเนซุซุกุกะกับทามาโมครอสนะครับผม ซึ่งสองใบนี้ผมมีแล้ว ซึ่งผมไม่จำเป็นต้องเปิดหาเลยนะครับผม คือแบบ ได้มาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งมันดีมากๆเลยนะฮะ อ่าอย่างไรเอ่ย อ่านี่ครับไซเลนซูซูกะผมมีแล้วกับทามาโมครอสผมก็มีแล้วนะฮะดังนั้นผมไม่จำเป็นต้องเปิดพวกเธอทั้งสองตัวนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาตัดจัดเต็มกับตู้ ของเซอุยสกายแบบหนักๆหน่วงๆเลยนะครับสามสิบ multi กันด้วยเอ้ยสามสาม multi กันด้วยกัน หรือก็คือสามสิบ roll นะครับผม ซึ่งก่อนที่จะไปเปิดกันเนี่ยเราเปิดตั๋วฟรีกันก่อนดีกว่า เรามาดูกันซิว่าจะออกตั๋วฟรีเลยหรือเปล่านะฮะ ไปนะครับ ถ้าออกตั๋วฟรีเลยนี่คือไม่เปิดแล้วนะ <laughs> มาแล้วนะฮะ ดูดิว่าตั๋วฟรีจะออกหรือเปล่า เซอุยสกาย โอเคนะครับผม น่าจะเกลือนะฮะ โอเค Nice Nature เรียบร้อยนะครับผม ไป ไปต่อกันหลักที่ main course กันเลยนะครับผม สาม multi สามสิบ roll นี้จะออกหรือเปล่านะครับผม กับเซอุยสกายนะครับผม งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม let's go อือหือ มันเหมือนไม่มีอะไรอีกแล้ว มันเกลืออีกแล้วเหรอ ฮะ จะบอกว่าเกลืออีกแล้วเหรอ ไม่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  มันต้องมีลุง เออ <laughs> ไม่ เดี๋ยวก่อนสิบ roll แรกก็จัดเลยเหรอ จัดให้ผมเกลือเลยเนี่ยนะ เอาจริงดิ ฮัลโหล เซอุยสกายไม่ออกเลยเหรอ เดี๋ยวก่อน ไม่มี fake ให้ผมด้วย fake เอาสักนิดนึง ไม่มี fake ครับ <laughs> โอ้โห เอาอีกแล้ว เกมมันเริ่มผมอีกแล้ว สิบ roll แรกผ่านไปกับความเกลือนะครับผม ไป สิบ roll ถัดไปกับตู้เซอุยสกายเลยนะครับผม โอ้โห ผออยู่ไหน เอาผอมาเปิดประตูให้ผมได้ไหม ผมไม่อยากเกลือนะเข้าใจไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่แล้วแปลกๆแล้วอย่างเงี้ย ฮัลโหล นี่ไม่คิดจะอะไรเลยเหรอฮะเดี๋ยวก่อน โอ้โหตกใจ ท็อปกันมันมาทำไม สกาเลตโอ้ตายละ ผมรู้สึกแปลกๆแล้วเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะครับผมไปรีเกมสักรอบนึงก่อนนะฮะ
A few moments later.
โอเคนะครับผมกลับมาหลังจากการรีเกมนะครับผมเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าแปลกๆนะฮะว่ามันจะเกินกันไปหรือเปล่านะครับผม งั้นเรามาต่อกันเลยนะฮะ
もうすぐイベント。
จงออกจงออกจงออก seiun sky ออกมาอยากได้ เฮ้ยมาแล้วเอ้ยมันต้องรีเกมถึงจะออกใช่ไหม ฮะ ฮะ ตัวอะไร ตอบตัวต่อไปแล้วนะฮะมาลุ้น seiun sky จะออกมา เอ้ย
たくさん可愛がってね。
สุดยอด โอ้ my god
Oh my god! Wow!
คาเดนจังมาเหรอโอ้โนโอ้โห ตอนเปิดตู้เธอไม่เห็นจะออกมาออกตู้นี้เฉย เอาว่า ได้คาเดนจังกลับบ้านหนึ่งตัวนะครับผมโอ้โห ไหน อัพอัพด่วนๆคาเดนอยู่ไหนนี่ โอ้โหยัดเลยเลเวลสามพอนะฮะ
カレン、大きくなれた？
โอ้โห ให้มันอย่างนี้สิ อย่างนั้นก็ได้นะครับผม อูท็อปกัน <laughs> สามดาวแล้วเหรอโอ้โห เรียบร้อยนะฮะ แหม
うわっ、
เป็นคลิปการเปิดกาชาที่ดีนะครับผม
なんで最近こんなにくしゃみが出るのかな。
ไม่มีอะไรจะเทียบได้อีกแล้วนะฮะคาเดนจังผมอยากได้มาตั้งนานแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็มาได้ได้สักทีนะฮะโอ้โหคลิปนี้ไม่เกลือนะครับผมได้คาเดนจังมานะฮะ งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ
午前の授業の小テストで赤点取っちゃい。
ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ